สวัสดี สวัสดีค่ะ พอว่างเราไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้ก็ว่างแล้วก็ง่วงมาก เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบค่ะ เตรียมบิน เราจะบินกันตอนหกโมงยี่สิบ เราจะไปกันที่ซาปาค่ะ แต่ว่าทริปนี้ค่อนข้างจะพลิกผันนิดนึงเนื่องจากว่าจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ เอ่อ เรามากับทัวร์ ทีนี้ทางทัวร์เนี่ยเขาจอง จองขึ้นฟ้านซีปานให้ในวันที่แปด วันนี้วันที่เจ็ดเนาะ เราเดินทางกันวันที่เจ็ด ทริปก็คือเจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ เราเดินทางกันเช้ามืดวันที่เจ็ด แล้ววันที่แปดเนี่ยเรามีตามกำหนดการเดิมคือเราจะได้ขึ้น ขึ้นฟานซีปานค่ะ เมื่อวันที่สามธันวาทางเวียดนามเขาก็ส่งเรื่องมาที่ทางบริษัททัวร์ว่า เอ่อ ฟานซีปานยัง maintenance ไม่เสร็จ รถไฟฟ้าที่จะขึ้นฟานซีปานยัง maintenance กระเช้าสิ กระเช้า กระเช้าไฟฟ้าที่จะขึ้น ที่จะขึ้นฟานซีปานยัง maintenance ไม่เสร็จ ดังนั้นทริปนี้เราก็เลยอดขึ้นฟานซีปานค่ะ แต่ก็ยังมีที่เที่ยวอื่นๆที่เขาจัดหามาให้เราแทนค่ะ ตอนนี้ก็รอเวลาบินหกโมง หกโมงยี่สิบเรียกค่ะ เจ็ดโมงบิน ข้างหลังคุณพ่อคุณแม่ เนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างหลัง คือเป็นทริปของ ของสวเขาค่ะ แล้วขอติดเข้ามาด้วยเนื่องจากเราขี้เกียจ ขี้เกียจหาต่างๆนานาไปกับทัวร์แล้วมันจบง่ายดีค่ะ อ่า เดี๋ยวจะเดินทางพักก่อน เดี๋ยวจะเดินทางแล้วเจอกันอีกทีที่ฮานอยค่ะ เราก็ลงสนามบินที่ฮานอยค่ะ คือสามีหลับไปแล้วค่ะ ไม่ไหว Landing แล้วค่ะ ตอนนี้มาถึงสนามบินนอยใบที่ฮานอยละ กำลังเดินไปรับกระเป๋า ตามสายพานที่เขาว่า สายพานไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดินตามเขาไปแล้วกัน <laughs> เพราะว่าแก๊งสวเขานำหน้าไปแล้ว พ่อกับแม่นำไปแล้ว เราก็เดินตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าพ่อกับแม่เขาได้นั่งข้างหน้าค่ะ เรานั่งท้ายเครื่อง ก็มีความมึนงงนิดนึงดูทางออกก่อนเนาะ
จะจืดมากๆนะคะจืดมากแล้วอาจจะมีความติด
อันนี้เป็นมื้อเช้าแรก จริงๆมื้อเช้าเราได้ เอส แอนด์ พีมาแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้กินคราวนี้มาถึงเวียดนาม
น้ำมันเยอะนิดนึงเพราะว่าความเมืองหนาวนะคะ
แล้วก็แจกบันหมี่ใช่ไหมสำเนียงนี้แหละ
แต่ถ้าขึ้นไปที่บนซาปาหลาย ๆ ท่านบอกว่ารสชาติ
บะหมี่
บันหมี่
อาหารดี เพราะว่าบนซาปาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวเขาคือชาวม้ง
อ่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ
นะคะแต่ความน้ำมันเนี่ยก็ยังติดเยอะ
เออ ก็เดี๋ยวลองลองดู
ลองดูเดี๋ยวให้เราจะให้คุณเขาลอง
อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของเขตอากาศหนาวเลยต้องทานน้ำมันเยอะนิดนึงนะนะแจ้งให้ทุกท่านทราบแล้วก็ทำใจแล้วก็ในเรื่องของอ่าธรรมเนียมการทานของคนเวียดนามนะคะเขายังนิยมใช้ตะเกียบก็คือใช้ตะเกียบไม่ใช่ใช้คำว่านิยม
ทดลองก่อน ไส้เป็นอะไรอะไส้ไก่ไหม
ใช่
เนาะเขาใช้
แล้ว
อ้าว
ตะเกียบนะคะเหมือน
ก็มีผัก
มีผักมีผัก
คนจีน เนื่องจากว่าถูกปกครองโดยจีนมาพันกว่าปีแล้วนะคะ
รอดนะ โอเคเดี๋ยวลองกินมั่ง
ขนม
เนี่ยเป็นอาหารมื้อแรกที่เวียดนามนะคะ ซึ่งเป็น อะไรเป็นการจัดอาหารเป็นเซตโต๊ะอาหารเราแล้ว ไม่ต้องถ่าย มันมีแกงจืด มีผัดผัก มีไข่เจียว เหมือนผัดกุ้งอะไรสักอย่าง สลัดนะคะ แล้วก็มีแล้วก็ ปลานิล เมื่อกี้ลองไปแล้วหนึ่งคำคืออันนี้ ส่วนตัวคิดว่านางมีความขมอยู่พอสมควร เออ นางมีความขมๆติดๆอยู่ ที่นี่เสิร์ฟน้ำชาค่ะ สมาชิกที่โต๊ะ นี่คือประมาณบ่ายโมงครึ่งเนาะ บ่ายโมงครึ่งเราทานอาหารกลางวันกันตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ อ๋อยังมีอีกมีอีกเมนูหนึ่งแต่มาไม่ถึงเรา
เวียดนามถ้าเป็นอยู่ในวัดนะ
กินก่อนนะ
องค์ที่สำคัญที่สุดของวัดก็คืออยู่ด้านในสุด ด้านนอกเหมือนเป็นเหล่าบริวารเป็นเหล่าป้องกันดูแลให้
ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองเหล่ากายค่ะ
ด้านในถึงจะเป็นเทพแม่นะคะ
กำลังมุ่งหน้าไปที่ชายแดน
แล้วก็จะไปตรงนี้นะเขาเรียกว่าเด่นเหมา
ติดติดกับประเทศจีน
จะบูชาเทพแม่ แล้วก็ของเวียดนามตามหลักตามหลักอ่าอันนี้คือ
อาหาร กลางวันมื้อแรกก็คือเมื่อกี้ที่
ซ้ายมือเนี่ยเป็นแม่น้ำแดงแล้วก็พวกตลาดชาวบ้านชายแดนอย่างนี้นะคะ
ให้ดูกันนะจ๊ะ แม่น้ำแดงค่ะ
แล้วก็จะเป็นตึกฝั่งนู้นก็ยังเป็นเวียดนามอยู่นะ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำแดงก็ยังเป็นเวียดนาม ที่จะเป็นจีนฝั่งนู้นก็คือนู่น เดี๋ยวเราเลยไปตรงที่สามแยกแม่น้ำแดง คือตามหลักไทยก็น่าจะเหมือนกันชายแดนปาก แม่น้ำทางเข้ามันก็จะมีศาลาศักดิ์สิทธิ์ป้องกัน
อันนี้เป็น อันนี้เป็นหลักหลักกิโลชายแดนใช่ไหมคะหลักกิโลชายแดนหนึ่งศูนย์สองของเวียดนามค่ะ
อ่าหลัก กิโลชายแดนหนึ่งศูนย์สอง จังหวัดนี้แต่มันมีสองอัน
ฝั่งนู้นก็คือประเทศจีนแล้วค่ะ อันนี้มาที่ชายแดนกันนะคะ
Việt Nam là phải chết đấy. Công ty phát cho Ừ.
ตอนนี้เรามาถึงในเมืองซาปาแล้วค่ะ แต่ว่ารถบัสไม่สามารถเข้าไปตรงที่พักของเราได้ เราก็จะต้องมาลงรถที่ลานดินเมื่อกี้แล้วก็นั่งรถตู้เล็กเข้าไปที่ที่พักของเรากัน นี่คือลักษณะของเมืองซาปาในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้วันที่เรามาคือ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอก เป็นหมอกหมอกแน่นๆเลยอะค่ะ ตลอดทางที่มาคือเจอหมอกมาตลอดทาง ที่เคยดูรีวิวมาเขาจะไม่ค่อยได้เห็นมีหมอกแต่ขนาดนี้เท่าไหร่บางท่านมา นี่คือเรามาคือ เป็นไปด้วยหมอกนะคะ แล้วก็การจราจรค่อนข้างจะแออัด ไปกันแบบฉันจะไปก็คือฉันจะไปจริงๆค่ะ พวงมาลัยซ้ายนะคะ ที่เขาใช้กัน แล้วก็ ไกด์สอนว่าเวลาจะข้ามถนน ก็เดินเลยอย่ายึกยัก เดี๋ยวก็คงต้องลองกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังอาหารเย็น อืม เป็นประสบการณ์แปลกๆในชีวิตดีเหมือนกันค่ะ
เนี่ย วิธีกินมันจะไม่เหมือนที่ไทยอ่าอันนี้นะท่านจะเห็นว่าจะมี น้ำมะนาว นี่น้ำมะนาวเขาก็จะจุ่มจุ่มปลาเข้าไปในน้ำมะนาวเป็นการฆ่าเชื้อ แล้วก็มาห่อกับแผ่นแป้งนี้กับผักผัดแล้วก็จิ้มกับซีตัววาซาบิ อันนี้คือแบบเวียดนามแล้วแต่ท่านนะ เดี๋ยวเราจะมีหม้อสุกี้ปลาสเตอร์เชียนด้วยนะคะ อ่า
วันนี้เป็นมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นเป็นสุกี้ สุกี้ปลาสเตอร์เจียน เอ่อเขามีปลาดิบด้วย ซึ่งฉันจะรอดไหมไม่รู้กับปลาดิบ ฉันอาจจะไปลวกกับน้ำแทน
ซาซิมิแซลมอนเนี่ยก็จะมีน้ำมะนาว มีน้ำมะนาวตรงนี้
อันนี้คือปลาสเตอร์เจียนค่ะ เราก็สรุปไปแล้วว่าตัวเราจะกินเป็น เป็นเหมือนสุกี้บ้านเราแทน เพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะกินเป็นแนวสุกี้สุกี้ลูก ขอใหม่ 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 หลังจากที่เราทดลองกันไปแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราควรใส่มาม่าลงไปเพื่อความอยู่รอด ของโต๊ะเรานะคะ หลายๆท่านไม่รอดกับ ปลาสเตอร์เจียน ไม่รอดกับ แซลมอน ซึ่งเราไม่ชินเนาะ อือฮะแต่ถ้าพูดถึงเขาก็เอาอาหารอร่อยแหละ อันนี้คืออันนี้คือเป็นเอ่อสเตอร์เจียนสเตอร์เจียนย่างสเตอร์เจียนย่าง อร่อยดี อร่อยดี สุดท้ายแล้วก็คือมาม่าช่วยชีวิตทุกคนไว้ค่ะ
บนห้องหนูเอามาทำ
อย่างเช่นสามีดิฉันเป็นต้น รอดรอดด้วยอะไรคะ รอดด้วยมาม่า เอ้ยจริงๆอาหารเขาโอเคค่ะอาหารเขาโอเค ถ้าของคนที่ทานทานเป็นก็คือโอเคเลยนะความว่ามันมันมันดีแหละปลาเขาก็ค่อนข้างสดอยู่จ้ะ อย่างนี้คืออันนี้คือซากอารยธรรมของปาล์มแล้ว เดี๋ยวเห็นว่าจะมีขนมปังมาเพิ่มให้มีขนมอาหารเพิ่มอีกหน่อยนึงเนาะอ่ะอันนี้เมนูใหม่ที่มาเสิร์ฟเมื่อกี้เขาบอกว่า sticky rice grill sticky rice เราก็คิดว่ามันคือข้าวหลามเฮ้ยมันร้อนยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่ค่ะ มันก็ กรอบๆหอมๆเนย จืดๆ จืดๆกรอบๆหอมๆน่าประมาณนี้ฮะ แล้วข้าวเหนียวปิ้งอะค่ะแต่ไม่มีกะทิ
อุ้ยแต่นุ่มจังนะ นุ่มๆนะ
นะคะ ข้าวเหนียวปิ้งมีกะทิ หลังจากมาม่าก็คือข้าวหลามเอาทุกคนอยู่รอดอีกแล้วค่ะ
เราไปอีสานเราไปอีสานนี่ไง อีสานไอ้ที่ไอ้สานที่มันข้าวจี่
เอออะไรประมาณนั้นอ่าใช่ประมาณข้าวจี่ This is a ข้าวจี่ เมื่อกี้ถามเขาว่า what this เขาบอกว่ากล้วย <laughs> เราฟังเป็น กล้วยนะคะ ลองกินกล้วยกัน อีหยังวะ ต่อไปโอ้หวานอันนี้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 มีความหวานหน่อยนะมีความหวานหวานหน่อยนึงอมหวาน
มันเหมือนไอ้นี่นะ
ไว้เล็กหวาน อ่าอันนี้เราถ่ายจากในห้องนอนนะคะ ที่พักเราชื่อซาปารีแลกซ์โฮเทลตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงเย็น อีกสิบห้านาทีหกโมงเย็นนี่คืออีกสิบห้านาทีหกโมงเย็นนะคะ เมืองเล็กๆรอบๆเรา เย็นจริงๆเลยจ้า เป็นองศาได้เมื่อกี้เช็คดู